สวัสดีครับผมพี่ตั้ม TAMIYA นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับผมจะมาบอกเคล็ดลับนะครับ สำหรับการหมุนพวงมาลัยนะครับว่ามีเพื่อนๆนะครับหลายคนทักเข้ามาว่า ยังหมุนพวงมาลัยไม่เป็นยังเลี้ยวไม่เป็นยังกะระยะการเลี้ยวไม่เป็นพี่ตั้มมีเทคนิค มีเคล็ดลับอะไรไหมในการเลี้ยวพวงมาลัยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับทริคในการเลี้ยวพวงมาลัยนะครับซึ่งมี3ขั้นตอนถ้าเพื่อนๆรู้แล้วนะครับแล้วลองนำไปปฏิบัติตามผมเชื่อว่าเพื่อนๆจะสามารถทำตามได้เลยนะครับ3ขั้นตอนนี้มีอะไรบ้างในการเลี้ยวในการหมุนพวงมาลัยนะครับ มีอะไรบ้างนะครับไปดูนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูครับฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดแล้วใช่ไหมครับถ้ากดแล้ว ไปดูกันครับ นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับเวลาขับรถนะ มือใหม่หัดขับหมุนพวงมาลัยเลี้ยวรถยังไงกะระยะยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายคร่าวๆให้เพื่อนๆเข้าใจนะครับการหมุนพวงมาลัยมีอยู่3เลเวล3ระดับนะครับ3ขั้นตอนนะครับสำหรับมือใหม่เลยนะครับ เริ่ม ที่เพิ่งเริ่มหัดขับรถยังไม่รู้ว่าการตีวงเลี้ยว เราจะดูยังไงเราจะสังเกตยังไงนะครับวิธีการนะครับ3ขั้นตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไล่เป็นระดับขั้นตอนเลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับนี่คือการหมุนพวงมาลัยครับนี่ การหมุนพวงมาลัยเพื่อนๆต้องเริ่มหัดหมุนพวงมาลัยเริ่มจากช้าไปเร็วก่อนนะครับเริ่มจากรถช้าๆก่อนขับช้าๆนะครับแล้วหมุนพวงมาลัยนะครับวิธีการหมุนพวงมาลัยมากน้อยหมุนสุด แล้วแต่ ขึ้นอยู่กับความโค้ง ของมุมที่หักเลี้ยวนะครับถ้าโค้งทั่วไปโค้งๆแบบนี้เราก็จะเลี้ยวไม่เยอะแต่ถ้าโค้งหักศอกปุ๊บแบบนี้นะครับโค้งหักมุม90องศาเราก็ต้องหมุนให้หมด แล้วก็สัมพันธ์กับความเร็วด้วย ถ้าเพื่อนๆมือใหม่เริ่มจากความเร็วช้าๆ การหมุนพวงมาลัยก็ต้องหมุนให้หมด แต่ถ้ารถมีความเร็วการหมุนพวงมาลัยก็จะลดลงตามความเร็วของรถนะครับ step ที่2ก็คือการค้างพวงมาลัยนะครับค้างพวงมาลัยเมื่อเราเลี้ยวไปแล้ว ความเลี้ยวของโค้งความเลี้ยวของรถเนี่ยมันเสมอกันนะครับความโค้งของถนนเนี่ยกับหน้ารถของเรานะครับมันโค้งเท่ากัน เราก็ค้างพวงมาลัยนะครับเพื่อให้รถมันโค้งไปตามทางนะครับ แล้วก็ข้อที่3ครับก็คือการคืนพวงมาลัย การคืนพวงมาลัยก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายเมื่อเราพ้นโค้งพ้นมุมพ้นเหลี่ยมเราก็จะทำการคืนพวงมาลัยเพื่อให้รถกลับ ล้อรถกลับมาตั้งตรงกับถนนนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไล่เป็น step step ให้เพื่อนดูนะครับ เริ่มจากข้อแรกครับการเลี้ยวนะครับการเลี้ยวพวงมาลัยเนี่ยนะครับการหมุนพวงมาลัยเพื่อนๆจะถามว่าพี่ตั้มครับ เราจะเลี้ยว หมุนเนี่ยเราหมุนหมดไหมหรือว่าเราหมุนนิดเดียวนะครับการเลี้ยวพวงมาลัยเพื่อนๆไม่ต้องไปสนใจนะว่าต้องเลี้ยวกี่รอบต้องเลี้ยว2รอบเลี้ยว3รอบ นะครับไม่ต้องไปสนใจเลี้ยวนิดเดียวไหมนะครับ อย่างนี้ครับคือ ถ้าเราจะเลี้ยวพวงมาลัย เราดูหน้ารถเป็นหลักนะครับหน้ารถนะเรานั่งอยู่ตรงนี้ position คนขับนะครับแล้วมองไปด้านหน้า ดูหน้ารถเป็นหลัก ถ้าหน้ารถ เอนไปตามทางแล้วเราเทียบหน้ารถกับถนนนะครับถ้า รถหน้ารถเนี่ย มันยังไม่โค้งไปตามถนนเราก็สมมุติว่าเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับเนี่ยเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับเราขับรถมาเราจะเลี้ยวซ้ายโค้งนะครับโค้งค่อนข้างเยอะเกือบหักศอกนะครับเราก็หมุนพวงมาลัยเมื่อหมุนไปแล้วนะครับเราดูหน้ารถ หน้ารถมันตามถนนไปไหม ตามโค้งไปไหมตามทางไปไหม ถ้ามันยังไม่ตามทางมันยังออกทางฝั่งขวาอยู่เราก็หมุนเพิ่ม นะครับถ้าหน้ารถมันเฉออกไปทางฝั่งซ้ายมากเกินไปเราก็คืนพวงมาลัย อันนี้นะครับนี่คือการเลี้ยวพวงมาลัยนะครับแล้วขั้นตอนที่2ครับคือการค้างนะครับการค้างจะค้างระยะค้างนานค้างกี่วิค้างนานเท่าไหร่ค้างแป๊บเดียวแล้วคืนเลยขึ้นอยู่กับมุมเลี้ยวของ มุมเลี้ยวของถนนนะครับ ถ้าถนนหักศอกนะครับ เราก็คืนเร็วแต่ถ้าโค้งยาวๆโค้งมนๆเราก็ค้างไว้นานๆนะครับขึ้นอยู่กับความโค้งของถนนนะครับว่าเราจะค้างนานแค่ไหนนะครับเมื่อถนนโค้งมาแล้วปุ๊บ เมื่อความโค้งของถนนมันหมดแล้วเราก็ต้องคืนนะครับการคืนเราก็ต้องคืนให้สัมพันธ์กับหน้ารถ ซึ่งหน้ารถมันก็จะไปสัมพันธ์กับถนนนะครับดังนั้นมันจะสามทอดต่อนะครับคือ สัมผัส เราสัมผัสที่พวงมาลัยนะครับเราสัมผัสที่พวงมาลัยความรู้สึกเรา หน้าเรามองหน้ารถนะครับดูหน้ารถ ให้มันสัมพันธ์กับถนนนะครับเราคุมพวงมาลัย ให้หน้ารถสัมพันธ์กับถนนนะครับ อันนี้เพื่อนๆเข้าใจแล้วใช่ไหมครับดังนั้นการคืนพวงมาลัยกี่รอบ2รอบครึ่ง2รอบแล้วแต่เลยเราดูหน้ารถเป็นหลักเวลาที่เพื่อนๆคืนพวงมาลัยบางคนจะสับสนว่าพี่ตั้มครับเราต้องคืนกี่รอบ การนับรอบคืนส่วนใหญ่จะเป็นการจอดรถ การถอยเข้าซอง ตรงส่วนนี้เราถึงจะนับแต่ถ้าเราขับบนถนน เราจะไม่นับรอบนะครับถ้ามัวนับรอบไม่ทันแน่นอนนะครับผมบอกไว้เลยเวลา คืนพวงมาลัยเราขับบนถนนรถมีความเร็ว ดังนั้นเราต้องคืนให้สัมพันธ์ให้หน้ารถของเราสัมพันธ์กับถนนนะครับ ผมว่าเพื่อนๆน่าจะเริ่มเข้าใจแล้วทีนี้เดี๋ยวเราไปดูภาคปฏิบัติกันครับว่าเมื่อเราขับรถแล้ว เราเลี้ยวพวงมาลัยแล้ว เราจะดูหน้ารถกับถนนยังไงไปดูกันครับ นะครับการขับรถนะครับอย่างที่ผมเคยบอกเพื่อนๆไว้นะครับเวลาเราหมุนพวงมาลัยนะครับ มันจะมีอยู่3ขั้นตอนนะครับนั่นก็คือการเลี้ยวการค้างแล้วก็การคืนนะครับอย่างมุมหักศอกแบบนี้นะครับ ผมเลี้ยวมาปุ๊บนะครับผมสังเกตด้านหน้ารถนะครับดูด้านหน้ารถนะครับโค้งไปตามทางแล้วนะครับ โค้งไปตามทางนะครับแล้วค้างพวงมาลัยไว้ครับ เมื่อเราค้างพวงมาลัยไว้แล้วเราถึงจุดที่ต้องคืนพวงมาลัยใช่ไหมครับเราก็คืนครับนะครับคืนพวงมาลัยการคืนพวงมาลัยจะช้าจะเร็วขึ้นอยู่กับถนนเราดูหน้ารถเป็นหลักครับ หน้ารถใกล้จะตั้งตรงแล้วก็คืนล้อตรงนะครับ นี่คือวิธีการหลักการง่ายๆ simple simple สำหรับการเลี้ยวนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะที่ยังงงในการหมุนพวงมาลัยเดี๋ยวผมจะไล่เป็น step step นะครับ การหมุนพวงมาลัยนะครับ จุดแรกนะครับที่เราจะมองก็คือกระจกมองข้างเลยจุดที่เราจะเลี้ยวนะครับแล้วหมุนพวงมาลัยครับการหมุนพวงมาลัยมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับหน้ารถครับเราดูหน้ารถเป็นหลักครับรถโค้งมาแล้วค้างพวงมาลัยครับค้างพวงมาลัยเมื่อ หน้ารถตั้งตรงกับถนนแล้วก็คืนครับ อันนี้คือความเร็วช้าๆนะสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่กำลังเริ่มหัดขับหัดเลี้ยวนะครับ เทคนิคนี้ช่วยให้เพื่อนๆสามารถขับรถได้เป็นเร็วครับการเลี้ยวแบบนี้ step แบบนี้นะครับ3 step นะครับผมจะทำให้เพื่อนๆดูแล้วทีนี้เรามาลองเลี้ยวแบบตัว S ดูครับในความเร็วช้าๆนะครับ เราสังเกตกระจกมองข้างครับกระจกมองข้างเลยมุมแล้วหมุนพวงมาลัยครับ เราสังเกตหน้ารถนะครับ เราสังเกตหน้ารถกับถนนเทียบกันนะครับเมื่อถนนกับหน้ารถกำลังจะตั้งตรงแล้วก็คืนพวงมาลัยครับ ทีนี้เราจะโค้งขวานะครับกระจกมองข้างเลยหน้ารถครับแล้วหมุนพวงมาลัยครับ หมุนหนึ่งรอบไปครับ ไม่พอเพิ่มครับนะครับแล้วดูกระจกมองข้างครับตัวถังเลยไหมเลยครับดูหน้ารถครับกับถนนตั้งตรงอย่างตรงและคือล้อตรงครับ แบบนี้ครับ มันจะทำให้เพื่อนๆเลี้ยวได้ง่ายมากขึ้นเข้าใจในการเลี้ยวมากขึ้นนะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายกันดูอีกทีหนึ่งนะครับ step แรกนะครับ การหมุนพวงมาลัยแต่เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราหมุนนะครับดูกระจกมองข้างนะครับกระจกมองข้างเลยแล้วหมุนครับหมุนมากน้อยแค่ไหนเอา feeling ว่า หน้ารถนะครับมันหมุนไปตามทางเราก็หมุนเพิ่มครับถ้ามันไม่มาเราก็ดึงเพิ่มพอรถใกล้จะตั้งตรงคือรถตรงอันนี้คือรถมีความเร็วระดับหนึ่งนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะขับตรงไปแล้วเลี้ยวขวาด้านหน้านะครับ ซอยค่อนข้างแคบดังนั้นเราต้องใช้ความเร็วช้าๆนะครับถ้าความเร็วช้าเราก็ต้องหมุนเยอะหน่อยนะครับ กระจกมองข้างนะครับเลยเสาแล้วหมุนครับ หมุนโค้งมาครับนะครับโค้งมา ค้างพวงมาลัยครับเมื่อค้างแล้วดูอาการรถครับค่อยๆคืนครับค่อยๆคืน ให้หน้ารถนะครับ เป็นไปตามถนนอยู่ในแนวเดียวกับถนนนะครับเราดูหน้ารถเป็นหลักนะเราไม่ได้ดูพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยเราใช้ feeling นะครับใช้ feeling จับเลยนะครับเราจับแค่หน้ารถกับถนนให้มันอยู่ในแนวเดียวกันแค่นั้นเองนะครับ ผมจะเลี้ยวหักศอกฝั่งขวามือนะครับเดี๋ยวผมจะเลี้ยวให้ดูนะครับกระจกมองข้างเลยแล้วหมุนครับ แล้วหมุนครับ หมุนครับหมุนค้างไว้ครับ หมุนค้างไว้ครับนะครับหมุนค้างไว้ครับ แล้วพอรถจะตั้งตรงใช่ไหมครับเราก็คืนพวงมาลัยครับ เราก็คืนพวงมาลัยแบบนี้เลยครับ มันจะทำให้เพื่อนๆนะครับคุมรถได้ง่ายเมื่อเราเข้าใจว่าการหมุนพวงมาลัยเนี่ยนะครับ มันหมุนแบบไหนนะครับเดี๋ยวผมจะเลี้ยวขวาให้ดูนะครับกระจกมองข้างเลยแล้วหมุนครับ หมุนครับโค้งมานะครับค้างพวงมาลัยไว้นะครับค้างไว้แล้วดูหน้ารถครับพอรถจะตั้งตรงปุ๊บคืนพวงมาลัยครับ แบบนี้ครับ มันจะทำให้เพื่อนๆนะครับคุมรถได้ง่าย ทำให้เพื่อนๆเข้าใจ หลักการเลี้ยวนะครับสำหรับมือใหม่หรือว่าเพิ่งเริ่มหัดขับรถนะครับ มันจะทำให้เพื่อนๆคุมรถได้ง่ายมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเลี้ยวขวาด้านหน้าดูอีกทีหนึ่งนะครับให้เพื่อนๆเข้าใจนะครับ แล้วผมก็จะปิดท้ายด้วยการเลี้ยวแบบที่เราไม่ได้รถไม่ได้เคลื่อนที่มันจะแตกต่างกันยังไงนะครับด้านหน้าผมจะเลี้ยวขวานะครับ มันเป็นมุมหักศอกครับ เลี้ยวขวาครับกระจกมองข้างเลยแล้วหมุนครับ เราขับรถช้าๆนะครับดูกระจกมองข้างฝั่งขวาสิมีช่องว่างไหมถ้ามีนะครับแล้วก็กลับมาดูด้านหน้าว่ารถตั้งตรงกับถนนหรือยังนะครับ กระจกมองข้างนะครับเลยแล้วหมุนพวงมาลัยครับ หมุนไปแล้ว ดูอาการหน้ารถครับถ้ามันไม่พอดึงกลับมาครับ พอรถตั้งตรงครับคือรถตรงครับ แบบนี้ครับ มันจะทำให้เพื่อนๆนะครับเลี้ยวรถได้อย่างมั่นใจมากขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะเลี้ยวด้านหน้าอีกทีหนึ่งนะครับเรามาดูกันรถขับเคลื่อนไปเรื่อยๆนะครับรถเคลื่อนที่นะรถเคลื่อนที่นะครับกระจกมองข้างนะครับเลยครับเลยแล้วหมุนครับหมุน หมุนปุ๊บแล้วค้างครับ จับอาการหน้ารถครับหน้ารถตั้งตรงกับถนนแล้วคืนครับแบบนี้ครับ ผมเลี้ยวขวาอีกทีหนึ่งครับเดี๋ยวผมจะเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาปุ๊บกระจกมองข้างเลยแล้วหมุนครับ หมุนครับ ดูหน้ารถครับ รถจะตั้งตรงแล้วคืนรถตรงครับ การหมุนพวงมาลัยเราใช้ฟีลลิ่งเราจะไม่นับรอบนะครับอันนี้ก็คือวิธีการหมุนพวงมาลัยในขณะที่รถเคลื่อนที่ครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูการหมุนพวงมาลัยแบบ รถจอดอยู่ครับเป็นยังไงไปดูกันครับ การหมุนพวงมาลัยนะครับ ขณะที่รถจอดนิ่งอยู่ เมื่อรถจอดนิ่งอยู่นั่นหมายความว่ารถมีความเร็วช้าที่สุดของความเร็วรถนะครับดังนั้นถ้าเราจะเลี้ยวเราต้องหมุนให้ได้เยอะที่สุดหรือหมุนจนหมดนะครับ ผมจะเลี้ยวขวาออกนะครับ เดินหน้าครับกระจกมองข้างตามสูตรผมเลยครับสูตรผมเท่านั้นครับกระจกมองข้างเลยแล้วหมุนครับ กระจกมองข้างเลยแล้วหมุนพี่ตั้มครับรถมันเคลื่อนที่ช้าแล้วหมุนยังไงครับหมุนให้หมดเลยครับ หมุนให้หมดเลยครับ สุดแล้วครับสุดแล้วแล้วดูกระจกมองข้างครับมีช่องว่างไหมถ้ามีครับถ้ามีปุ๊บ ดูหน้ารถครับจับอาการรถหน้ารถนะจับอาการรถรถตรงกับถนนเมื่อไหร่ใกล้จะตรงปุ๊บคือรถตรงครับ คือรถตรง แบบนี้ครับนี่คือการเลี้ยวออกจากซองนะครับทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูเลี้ยวฝั่งซ้ายดูครับ ทีนี้นะครับการเลี้ยวซ้ายในขณะที่รถจอดอยู่นะครับหรือรถเคลื่อนที่ช้าๆเนี่ยนะครับหลักการเดียวกันเลยหมุนพวงมาลัยให้หมดหรือเยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับเพราะว่ารถเคลื่อนที่ช้าถ้าเราต้องการพื้นที่ในการเลี้ยวเนี่ยเราต้องหมุนพวงมาลัยให้เยอะที่สุดแต่รถที่มีความเร็วเราขับรถอยู่นะครับอันนั้นเราก็จะหมุนน้อยลงเพราะว่ารถมีความเร็วนะครับ อย่างในกรณีนี้นะครับรถเคลื่อนที่ช้าเราจะเลี้ยวออกซ้ายนะครับ ดูกระจกมองข้างก่อนนะครับ กระจกมองข้างเลยหน้ารถแล้วเลี้ยวครับ หมุนพวงมาลัยครับรถเคลื่อนที่ช้านะครับ หมุนหมดเลยครับเห็นไหมครับหมุนหมดเลย พอหมุนหมดเสร็จนะครับ ดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายมีช่องว่างไหมถ้ามีโอเค แล้วดูด้านหน้าครับ ดูด้านหน้ารถนะครับ จับอาการเลย รถใกล้จะตั้งตรงกับถนนแล้วคืนครับ คืนครับ คืนนะครับก็ค่อยคืน คืนบางทีเนี่ย การคืนรถนะครับ การคืนพวงมาลัย ถ้าบางทีเราคืนมาได้เยอะแล้ว แต่รถมันยัง เลี้ยวมายังไม่ตรงซองเราก็อาจจะค้างพวงมาลัยไว้ก่อนนะครับ นี่คือการค้างนะครับ พอรถเราจับอาการแล้วว่าหน้ารถตรงกับถนนแล้วก็คืนตรงแบบนี้ก็ได้ครับนะ เราดูหน้ารถเป็นหลักนะครับ ในการเลี้ยวนะครับ เราไม่ได้ดูพวงมาลัยนะ เพื่อนๆส่วนใหญ่ที่ เพิ่งหัดขับ เพิ่งขับรถเป็นได้ระยะหนึ่ง จะดูว่าพวงมาลัยหมุนกี่รอบ จะดูว่าต้องหมุนคืนเท่าไหร่ เพื่อนๆเข้าใจผิดนะ ผมบอกเลยว่าเวลาเราเลี้ยว เราดูหน้ารถเป็นหลักครับ หน้ารถของเราเทียบกับถนนด้านหน้าครับ ตรงกันเมื่อไหร่ใกล้จะตรงปุ๊บเราก็คืนไม่รอสักนิดนึงนะครับ เมื่อรถตั้งตรงปุ๊บพวงมาลัยเราก็ตรง รถเราก็จะวิ่งตรงกับถนนพอดีเลยนะครับ นี่คือหลักการเลี้ยวโดยแท้จริงนะครับ ซึ่ง วิธีนี้ไม่มีสอนในโรงเรียนสอนขับรถครับ ผมนำมาบอกเพื่อนๆเทคนิคนี้ผมก็ใช้สอนนักเรียนผมนะครับ ในการเลี้ยวรถนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับโอ้พี่ตั้มขับรถมาเพิ่งรู้หนูเพิ่งรู้นะครับ ชอบจริงๆเลยครับ ถ้าเพื่อนๆชอบฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับ กับการเลี้ยวพวงมาลัยนะครับ ซึ่งก็เป็นทริคนะครับ สำหรับมือใหม่เลยนะครับ ที่ยังไม่รู้จังหวะการเลี้ยว ที่ยังไม่รู้ว่าเราต้องดูยังไงถึงจะเลี้ยว เราต้องดูยังไงว่า พวงมาลัยของเราเนี่ยนะครับพ้นไม่พ้นต้องหมุนมากน้อยแค่ไหนก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะในการเลี้ยวในการหักหมุนพวงมาลัยนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับมีคำถามอยากสอบถามเพิ่มเติมอะไรยังไง สามารถคอมเมนต์สอบถามได้เลยนะ เดี๋ยวผมเข้ามาตอบให้นะครับ หรือว่าจะไปพูดคุยกันใน Facebook กลุ่มครับหน้าปกแบบนี้ครับ สามารถจอยเข้ามาได้เลยนะครับ เป็น Facebook กลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาเพื่อมือใหม่นะครับ คนไหนยังขับรถไม่คล่อง คนไหนยังเลี้ยวไม่เป็น คนไหนยังถอยหลังไม่ได้นะครับ จอยเข้ามาได้เลยครับ เข้ามาตั้งกระทู้ถามสอบถามได้เลยนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากขับรถเป็นเร็วอยากขับรถได้อย่างมั่นใจจอยเข้ามาได้เลยครับ ไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามาเพื่อนๆก็จะไม่พลาดทริคเด็ดๆเคล็ดลับดีๆครับสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ